ข้อนี้เด็กๆไม่เคยเรียน ข้อใดเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความสูงจากระดับน้ำทะเลกับความดันอากาศ กราฟข้อไหนเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความสูงจากระดับน้ำทะเลกับความดันอากาศเราดูนะ ความดันอากาศก็คือตัว P ความสูงก็คือตัว H เอาง่ายๆให้หนูจำไว้นะ เรื่องนี้เรื่องนี้ต้องต้องจำไว้เพิ่มก็คือที่ระดับน้ำทะเลศูนย์เมตร ความดันอากาศจะอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิเมตรปรอทใช้เป็นมมมิลลิเมตรปรอทถ้าความสูงเพิ่มขึ้นสิบเอ็ดเมตร ความดันจะลดลงหนึ่งมิลลิเมตร ถ้าความสูง สิบเอ็ดเมตรนะถ้าสูงจากระดับน้ำทะเลสิบเอ็ดเมตร ความดันจะลดลงหนึ่งมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะลองจำลองกราฟขึ้นมา ความสูงสิบเอ็ดเมตรยี่สิบสองเมตรสามสิบสามเมตร ทุกๆความสูงที่สิบเอ็ดเมตร ความดันมันจะมีค่าลดลงนะคะ สี่สิบสี่อ่ะถ้าความสูงที่ศูนย์เมตร ความดันจะเท่าไหร่คะเจ็ดร้อยหกสิบก็อยู่ตรงนี้นะ และความสูงสิบเอ็ดเมตร ความดันลดลงเหลือเท่าไหร่ ลดลงหนึ่งก็เหลือเจ็ดห้าเก้าเจ็ด ห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดห้าหกมาลองพอดกราฟดูนะคะ ถ้าความสูงสิบเอ็ดเมตร ความดันจะได้เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าเพราะฉะนั้นก็จะอยู่เอากราฟมาตัดกันนะเด็กๆอ่ะจุดแรกอันนี้จุดที่สองถ้าความสูงสิบเอ็ดเมตร ความดันจะเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าถ้าความสูงยี่สิบสองเมตร ความดันก็จะเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบแปดเพราะมันลดลงสอง ลดลงสองนะยี่สิบสองลดลงสอง อ่ะถ้าความดันที่เอ่อความสูงสามสิบสามเมตร ความดันก็จะลดลงสามจากเจ็ดร้อยหกสิบลบสามก็เหลือเจ็ดร้อย ห้าสิบ อ่ะถ้าสี่สิบสี่เมตรก็เจ็ดห้าหกเพราะฉะนั้นรูปกราฟที่ได้ก็จะเป็นรูปนี้ ตรงกับอันไหนคะข้อไหนคะลูกตรงกับข้อสี่นะ จำมาไว้แล้วกันนะคะ ว่าความสูงที่เพิ่มขึ้นความดันอากาศเนี่ยมันจะลดลงเสมอ